เกมแค้นหักเหลี่ยมรัก บทที่ สี่สิบ หน้าที่ของนางบำเรอ หัวคิ้วเข้มๆของตินต้องขมวดมุ่น เมื่อสายตาปะทะเข้ากับเรือนร่างบอบบาง และใบหน้าอันคุ้นเคยของปนัสยา ที่เพิ่งจะก้าวออกมาจากลิฟต์ พร้อมกับผู้ชายคนหนึ่ง ร่างหนาหยุดก้าวเดิน และยืนมองให้แน่ใจว่าเป็นปนัสยาจริงๆ ก่อนที่จะเดินเข้าไปหาเธออย่างไม่พอใจ เมื่อเห็นว่าเธอนั้นมีท่าทางสนิทสนมกับผู้ชายคนนั้นเป็นอย่างมาก ตินก้าวเข้าไปหยุดยืนขวางหน้าปนัสยาเอาไว้ สายตาจ้องมองคนตัวเล็กที่กล้าขัดคำสั่งของเขาอย่างเอาเรื่อง นี่เธอกล้าดียังไง ลาพักร้อนมาอีอ๋อกับผู้ชายอยู่ในโรงแรม มันชักจะมากไปแล้วนะ ตินคิดในใจอย่างขุ่นเคือง โดยหารู้ไม่ว่ากำลังเข้าใจผิด คุณติน ปนัสยาหลุดเรียกชื่อตินที่มายืนขวางหน้าเธอกับโอภาส สามีของเปมิกา ที่มาสัมมนาที่นี่ไว้อย่างลืมตัว เมื่อได้เห็นใบหน้าของเขา จึงทำให้นายตำรวจหนุ่มอย่างโอภาส รู้สึกแปลกใจ และคนสงสัย แต่ก็เลือกที่จะเฉยเสีย แต่ก็แอบลอบมองดูปฏิกิริยาของสองหนุ่มสาวอย่างสนใจ เธอกล้ามากนะปนัสยา ที่ลางานแล้วมาร่านอยู่กับผู้ชายที่นี่ ตินว่าก่อนจะคว้าจับข้อมือเรียวของปนัสยาเอาไว้แน่น และออกแรงกระชากร่างบางเข้ามาหาตัว โดยไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองกำลังเข้าใจผิดอย่างร้ายแรง เพราะปนัสยามาที่นี่ เพื่อมาหาเปมิกาเพื่อนของเธอ ก่อนที่เธอจะเดินทางกลับไปทำงานที่วราลมเขาใหญ่ในวันพรุ่งนี้ เนื่องจากหมดวันลาพักร้อนของเธอแล้ว และพิธีศพของผู้เป็นน้าสาว ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่เมื่อสี่วันก่อน โอภาสสามีของเปมิกา ต้องเข้ามาอบรมที่กรุงเทพ ดังนั้นเมื่อเปมิการู้ว่าน้าของปนัสยาเสียชีวิต เปมิกาจึงพาลูกชายวัยขวบเศษตามสามีมาด้วย เพื่อมาร่วมงานศพของคุณอุทุมพร น้าสาวของปนัสยา ที่เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็ง วันนี้ปนัสยาจึงมาขอบคุณเพื่อนรัก ที่อุตส่าห์เดินทางมาร่วมงานศพของคุณน้าของเธอ ก่อนที่เธอจะเดินทางกลับปากช่องในวันพรุ่งนี้ และที่ปนัสยาเดินทางมากับโอภาส ก็เพราะว่าโอภาสเดินลงมาส่งปนัสยานั่นเอง เนื่องจากเปมิกากำลังพาลูกน้อยที่เริ่มโยเย เพราะง่วงนอนเข้านอนอยู่ จึงทำให้ตินเข้าใจผิด เพราะคิดไปเอง ตามประสาคนมองโลกในแง่ร้าย ดวงตาของปนัสยาเบิกกว้างขึ้นอย่างตกใจ และคาดไม่ถึง หลังจากที่ได้ฟังคำของติน ที่กล่าวหาเธอออกมาอย่างหยามเกียรติ คุณกำลังเข้าใจผิดนะครับ โอภาสพอจะเดาความคิดของตินได้ เพราะเป็นผู้ชายเหมือนกัน และเขาก็ดูออกว่าตินกำลังหึงหวงปนัสยา จึงพานทำให้เข้าใจผิด เขาจึงตั้งใจจะช่วยอธิบาย เข้าใจผิดอย่างนั้นหรือ ตินตวัดสายตาหันมองจ้องหน้าโอภาสอย่างเอาเรื่อง พัว เสียงเนื้อกระทบเนื้อดังลั่น เมื่อตินกระแทกหมัดเข้าไปที่ใบหน้าของโอภาส และก็ทำให้ใบหน้าของโอภาสสะบัดหันไปตามแรงกระแทก โอภาสทั้งเจ็บทั้งตกใจ แต่ก็ไม่อยากให้ตินต้องเข้าใจผิด จึงยังไม่ละความพยายามที่จะอธิบายให้ตินได้เข้าใจ เพราะดูเหมือนว่าตินกำลังหึงจนหน้ามืด ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าคุณเป็นใคร และคุณเป็นอะไรกับนัท แต่คุณกำลังเข้าใจเราสองคนผิดนะครับ โอภาสไม่คิดถือสาคนขี้หึง เพราะเข้าใจในอารมณ์ของผู้ชายดี เนื่องจากเขาเองก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน เงียบไปเลย แล้วก็อย่ามายุ่งกับผู้หญิงของฉันอีก ถ้ายังไม่อยากตาย ตีนตวัดสายตามองจ้องโอภาสอย่างเอาเรื่อง พลางขู่เสียงเข้ม และยังใช้นิ้วชี้หน้าโอภาสด้วย และเมื่อพูดจบ ก็หมุนกายพาปนัสยาเดินจากไปทันที โอภาสจึงรีบก้าวตาม หวังจะห้ามปราม เพราะดูเหมือนว่าปนัสยาจะไม่เต็มใจ แต่ก็ถูกกิจชัยและอำนวยเข้ามาขวางเอาไว้เสียก่อน อย่ายุ่งกับคุณปนัสยาอีกเลยครับ ถ้าคุณไม่อยากจะทำให้เธอต้องเดือดร้อนไปมากกว่านี้ กิจชัยเอ่ยบอกโอภาสเสียงเรียบ ก่อนจะหมุนกายกลับ และเดินตามผู้เป็นเจ้านายไปอย่างรวดเร็ว อำนวยก็เช่นกัน โอภาสจึงได้แต่ยืนมองตามไปอย่างสงสัยระคนแปลกใจ แต่ก็อดเป็นห่วงปนัสยาไม่ได้ อยากจะตามไปช่วย แต่ก็กลัวว่าจะทำให้ปนัสยาเดือดร้อนไปมากกว่านี้ ตามที่กิจชัยว่า ปัง ประตูห้องถูกกระแทกปิดเสียงดัง ทำเอากิจชัยกับอำนวยสะดุ้ง และหยุดกึกไปตามๆกัน ที่บริเวณหน้าประตูคอนโดมิเนียมของผู้เป็นเจ้านาย สองหนุ่มหันมองสบตากัน ก่อนจะพากันเดินไปทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้โซฟา ที่ตั้งอยู่ในบริเวณนั้น ซึ่งเป็นที่นั่งประจำของทั้งสอง และก็พากันปรายตามองประตูห้อง ที่ผู้เป็นเจ้านายพาปนัสยาหายเข้าไปอีกที ในใจรู้สึกเป็นห่วงปนัสยามากเหมือนกัน เพราะอารมณ์ของเจ้านายตอนนี้เปรียบเสมือนกับพายุทอร์นาโดเลยทีเดียว ฝ่ายตินก็ลากพาปนัสยาไปเหวี่ยงลงบนเตียงนอนหลังใหญ่ ที่ตั้งอยู่ภายในห้องนอนของเขาอย่างไม่ปราณีปราศัย และก็ไม่สนใจเลยว่าปนัสยาจะเจ็บหรือไม่ สายตาจ้องมองคนตัวเล็กอย่างเอาเรื่อง ลางานร่านมาหาผู้ชายถึงโรงแรม อยากนักทำไมไม่บอก ผมจะได้จัดให้หนักๆหน่อย ตินบอกเสียงเข้มอย่างเจ็บใจ พลางเดินย่างสามขุมเข้าหาร่างบาง ที่นั่งอยู่บนเตียงอย่างคุกคาม หลังจากที่ถูกเขาเหวี่ยงลงไปเมื่อครู่ เขาไม่คิดเลยว่าผู้หญิงเงียบๆ เรียบร้อยเรียบร้อยอย่างปนัสยาจะกล้าทำเช่นนี้ หักหน้ากันชัดๆ มันน่าฆ่าให้ตายนัก ทั้งคู่เลย จะได้ไม่ต้องร่านไปหาใครอีก ตินว่า พลางวางเข่าลงบนเตียง และจับกดคนตัวเล็กให้นอนราบไปกับเตียง โดยใช้เรือนกายของตัวเองทาบทับเอาไว้ข้างบน สองแขนเรียวเสลาถูกกดตรึงไว้กับที่นอน ในขณะที่สายตาสองคู่มองสบตากันนิ่ง ปนัสยารู้สึกหวาดกลัวไม่น้อยเลยกับท่าทางของติน ทั้งสีหน้าและแววตาของเขาน่ากลัวมาก อยากจะหนีไปให้ไกล แต่ก็คงจะไม่ได้ คงได้แต่คิดอยู่ในใจเท่านั้น คุณกำลังเข้าใจผิดนะคะ ปนัสยาพยายามที่จะอธิบาย เข้าใจผิดอย่างนั้นหรือ ไม่มั้ง ตินโต้แย้งเสียงหยัน ฉันกับพี่โอมเราไม่ได้ ปนัสยายังไม่ละความพยายามที่จะอธิบาย ไม่ต้องมาแก้ตัว ผมเชื่อสายตาตัวเอง ร่านนักผมก็จะจัดให้ จะเอาให้หนักๆสมใจคุณเลย หรือถ้ายังอยากจะร่านอยู่อีก ก็รอให้หมดสัญญาว่าจ้างก่อน แล้วจะไปร่านกับใครหน้าไหนก็เชิญ ตินบอก ก่อนจะกดจูบลงไปที่กลีบปากบาง แต่เมื่อหญิงสาวเบี่ยงหลบ เขาจึงต้องเปลี่ยนเป้าหมายเป็นที่ซอกคอขาวนวล ที่ยังคงกรุ่นไปด้วยกลิ่นกายสาวอันน่าหลงไหลแทน ตอนนี้เธอยังเป็นของเขา ใครหน้าไหนก็ไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับเธอทั้งนั้น ฮึ อยากนักเดี๋ยวขอจะจัดให้ จะเอาให้เธอลืมผู้ชายคนอื่นไปเลย ตินคิดอย่างขุ่นเคืองใจ ในขณะที่ลงทัณฑ์ปนัสยาอย่างไม่เบามือ และไม่ว่าปนัสยาจะพยายามต้านทานยังไงก็ไม่สำเร็จ เพราะอารมณ์ของตินในตอนนี้ เปรียบเสมือนกับน้ำที่เชี่ยวกราก ไม่ว่าใครจะเอาเรือหรืออะไรมาขวางก็พังทั้งนั้น เจ็บมากไหมคะ เปมิกาเอ่ยถามสามีอย่างห่วงใย แต่ในใจนั้นรู้สึกเป็นห่วงปนัสยาเพื่อนรักไม่น้อยเลย หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวจากปากของผู้เป็นสามีที่มาเล่าให้ฟัง นิดหน่อยน่ะ โอภาสบอกภรรยา พลางใช้น้ำแข็งประคบแก้มไปด้วย มีเป็นห่วงยายนัทจังเลยค่ะ โทรไปก็ไม่รับสาย ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ เปมิกาเอ่ยเปรยขึ้นให้สามีฟัง ถึงความรู้สึกในใจของเธอ คนรักกัน เขาไม่ทำร้ายกันหรอกครับมิ โอภาสบอกภรรยา เขาเป็นผู้ชาย เขาจึงอ่านสายตาของตินออก ตินรักปนัสยามาก ถึงได้เกิดอาการหึงจนหน้ามืดขนาดนั้น แล้วเราจะแน่ใจได้ยังไงล่ะคะว่าผู้ชายคนนั้นเขารักยายนัทของเรา เปมิกาย้อนถามสามี ทั้งสีหน้าและแววตายังคงฉายชัดความเป็นกังวลออกมาอย่างชัดเจน พี่เป็นผู้ชายนะมิ พี่ย่อมอ่านสายตาของผู้ชายด้วยกันออก เชื่อพี่สิ โอภาสบอกภรรยาอย่างมั่นใจ เพราะเขาเชื่อว่าเขาดูไม่ผิด ตินรักปนัสยาจริงๆ สายตาของตินมันบอกเขาเช่นนั้น และถ้าไม่รัก ก็คงจะไม่หึงจนหน้ามืดตามัวขนาดนั้นเป็นแน่ แต่มีก็ยังอดเป็นห่วงยายนัทไม่ได้อยู่ดีนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง เปมิกาบอกสามีอย่างเป็นกังวล เพราะจนบัดนี้ เธอก็ยังไม่สามารถติดต่อเพื่อนรักได้เลย แต่เธอก็ยังไม่ละความพยายาม ยังคงพยายามกดโทรหาเพื่อนรักต่อไปอย่างห่วงใย ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที อำนวยหันมองดูเวลาบนนาฬิกาที่แขวนอยู่บนผนังห้อง ก่อนจะหันมองหน้าเพื่อนรักที่นั่งอ่านหนังสืออยู่ตรงข้าม นายว่าเราควรเข้าไปถามนายไหมว่าจะทานอะไร อำนวยเอ่ยถามเพื่อนรักเชิงปรึกษา เพราะเห็นว่าตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มกว่าแล้ว จึงกลัวว่าเจ้านายจะหิว กิจชัยเงยหน้าขึ้นมองสบตาเพื่อน ก่อนที่จะเอ่ยบอกเสียงเรียบ ถ้าอยากถูกเตะก็เข้าไปสิ ถ้างั้นไม่ดีกว่า อำนวยตอบได้ทันที โดยไม่ต้องเสียเวลาคิดนานเลย เพราะรู้นิสัยใจคอของผู้เป็นเจ้านายดี เนื่องจากรับใช้กันมานาน เมื่อได้ยินดังนั้น กิจชัยจึงกลับไปให้ความสนใจกับหนังสือที่กำลังอ่านอยู่ต่อ ส่วนอำนวยก็ลุกเดินไปอาบน้ำภายในห้องพักของเขา เพราะกิจชัยอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว เขากับกิจชัยมีห้องพักอยู่ที่นี่ และก็อยู่ชั้นเดียวกับห้องของผู้เป็นเจ้านาย เพราะเจ้านายของเขาซื้อคอนโดมิเนียมแห่งนี้ยกชั้น และก็เป็นชั้นที่อยู่บนสุด ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย เพราะไม่มีใครสามารถขึ้นมาที่ชั้นนี้ได้ ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของห้อง ที่นี่ปลอดภัยยิ่งกว่าในโรงแรมเสียอีก ตินจึงมักจะมาพักที่นี่ เพราะที่โรงแรมนั้นผู้คนค่อนข้างพลุกพล่าน จึงต้องระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา เพราะไม่รู้ว่าภัยจะเข้ามาหาตัวตอนไหน ขนาดว่าเจ้านายของเขาเป็นคนดี ไม่เคยทำร้ายใครก่อน แต่ก็ยังถูกลอบทำร้ายมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว โชคดีที่รอดมาได้ทุกครั้ง ทั้งๆที่เขากับกิจชัย เฝ้าดูแล และรักษาความปลอดภัยให้อย่างใกล้ชิด คุณชุมพลอดที่จะยิ้มออกมาเสียไม่ได้ เมื่อได้เห็นรอยยิ้มของพ่อหนูน้อยคนหนึ่ง ที่กำลังวิ่งเล่นอยู่กับเจ้าไทเกอร์และเจ้าลีโอในสนามหญ้าภายในบ้านของท่าน ท่านจึงก้าวลงบันได และเดินเข้าไปหาเจ้าหนูคนนั้นด้วยใบหน้าที่เจือไว้ด้วยรอยยิ้ม และเมื่อท่านเดินเข้าไปใกล้ เจ้าตัวน้อยก็หยุดวิ่ง แต่เจ้าสุนัขตัวใหญ่ทั้งสองตัวไม่ยอม มันทั้งสองยังคงวิ่งวนไปวนมาอยู่รอบๆกายของเจ้าตัวน้อย ก่อนจะเข้าไปเลียจนเจ้าตัวน้อยปล่อยเสียงหัวเราะคิกคักออกมา อย่าแกล้งสิไทเกอร์ ลีโอ เสียงเล็กๆเอ่ยสั่ง แต่สุนัขตัวใหญ่ก็ไม่ฟัง รู้จักเจ้าไทเกอร์กับเจ้าลีโอด้วยเหรอหนู คุณชุมพลเอ่ยถามเจ้าตัวน้อย ที่ท่านนึกรักและเอ็นดูตั้งแต่แรกพบ และก็ยังรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาพ่อหนูน้อยคนนี้ด้วย ไม่รู้ว่าเคยพบกันมาก่อนหรือเปล่า อาจจะเคยก็ได้ คงเป็นลูกคนงานที่นี่กระมัง แต่ผิวพรรณดีเชียว ผิวงี้ขาวอมชมพูเหมือนหลานชายของท่านเลย และแก้มก็ยังแดงอีกต่างหาก ช่างน่ารักน่าเอ็นดูเสียจริงๆ คุณชุมพลคิดในใจ รู้จักสิครับคุณทวด เจ้าตัวน้อยเอ่ยตอบพลางส่งยิ้มให้ท่านจนตาหยี เมื่อกี้หนูเรียกฉันว่าอะไรนะ คุณชุมพลเอ่ยถามเจ้าตัวน้อยอีกครั้งอย่างสงสัย เพราะกลัวว่าท่านจะฟังผิดไป เมื่อกี้ฟ้ากว้างเรียกคุณทวดว่าคุณทวดครับ เจ้าตัวน้อยบอกอีกครั้งอย่างชัดถ้อยชัดคำ ถึงแม้ว่าบางคำจะพูดได้ไม่ชัดเจนนัก เนื่องจากยังเด็กอยู่นั่นเอง คุณชุมพลรู้สึกสงสัยไม่น้อยเลย กับสรรพนามที่พ่อหนูน้อยใช้เรียกขานท่าน สายตาคู่คมจึงจ้องมองที่ใบหน้าของพ่อหนูน้อยอย่างสงสัย และพยายามคิดว่าเคยพบเจ้าตัวน้อยคนนี้ที่ไหนมาก่อนหรือไม่ แต่ยังไม่ทันจะคิดออก ก็มีเสียงเรียกท่านดังขึ้นเสียก่อน คุณท่านคะ คุณท่าน และเสียงเรียกของคุณอวยพร ก็ทำให้ท่านรู้สึกตัวตื่น หลังจากที่เผลอหลับไปในขณะที่นั่งดูข่าวภาคค่ำอยู่ภายในห้องพักผ่อน ความฝันเหรอนั่น คุณชุมพลคิดในใจอย่างแสนเสียดาย เพราะในใจนั้นอยากให้ความฝันกลายเป็นความจริง ท่านรู้สึกถูกชะตากับเจ้าหนูคนนั้นจริงๆ ช่างน่ารักและน่าเอ็นดูเหมือนหลานชายของท่านเลย เข้าไปนอนในห้องเถอะค่ะท่าน อวยพรบอกเจ้านายที่เธอรับหน้าที่ดูแลอยู่ อืม คุณชุมพลครางตอบ ก่อนจะลุกเดินเข้าไปนอนในห้องนอนอย่างว่าง่าย และก็อดที่จะคิดย้อนถึงความฝันเมื่อครู่อีกไม่ได้ ช่างเป็นฝันดีจริงๆ คุณชุมพลคิดอย่างมีความสุข เมื่อนึกถึงว่าสักวันจะมีเด็กเล็กๆทั้งชายและหญิงซึ่งเป็นลูกๆของหลานชายท่าน มาเรียกท่านว่า คุณทวดคะ คุณทวดขา คุณทวดครับ และวันนั้นท่านก็คงจะมีความสุขไม่น้อยเลย